สวัสดีครับพบกับผมนายแพ็คคิระอีกครั้งนะครับ กับเกม World of Warship หลังจากที่ไม่ได้มาอัดคลิปไว้นานนานเลยนะฮะ ทีนี้ตัวเกมก็มี patch ใหม่ล่าสุดเพิ่งมาก็จะมี เป็นสายกอล์ฟเรืออังกฤษนะฮะ สายราชอังกฤษ ทีนี้ผมจะมาพาดูนี่กันก็คือไอ้คอนเทนเนอร์นะครับ หรือภาษาบ้านที่บ้านที่รู้จักคือไอ้กาชาเชี่ยนะฮะ นี่ผมเล่นไว้ครบ3กล่องนะครับ วันนี้เปิดเลยนะก็ประเดิมอันแรกเลย <laughs> เกลือ มันคือธงนี่นะฮะฟองฟอกเทลนะ ฟองฟอกเทลทำได้ว่าอ๋อรถ reload time นี้ผมมีเยอะนะฮะ ก็มาเปิดอันที่2กันเลย เปิดที่2กันเลย อันนี้ก็คือ ทำไมมีแต่เกลือเกลือหมดเลยนะ มาอันสุดท้ายของวัน มันคือ <laughs> เกลือเกลือแล้วก็เกลือไปหมด โอ้ยนี่กว่าเล่นได้คือ3กล่องนี้ตั้งแต่เก็บ EP ทั้งหมด 37,000 EP นะฮะ ก็เล่นตั้งแต่เที่ยงนะฮะกว่าจะได้ขนาดนี้ ก็รออีก9ชั่วโมงครึ่งนะถึงจะทำ quest นี้ใหม่ได้อีกนะฮะ มันก็เอา quest รายวันออกไปเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนอ่ะ มันก็น่าสนใจนะเขาว่ามันเหมือนมันดึงให้เราเล่น ทั้งวันจนกว่าจะได้กล่องครบอ่ะ ก็มันยังไม่มี cash นะฮะ อันนี้ ดึงคือแบบวิธีเขาฉลาดมากคือดึงให้เราเล่นนานๆไปเลย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาเปิดสุ่มดวงกาชาเหี้ยๆอีกทีนะครับ ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ